เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มาสู่อีเวนต์ของจี้เครื่องรางนะครับผมซึ่งจี้เครื่องรางจี้ชิ้นนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมอ้าวชิบหายเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวระบบอ้าวอ้าวเดี๋ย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 วขอเวลาแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวมานะครับ โอเคครับผมก็กลับมาที่เรียบร้อยแล้วก็ตกใจอยู่นิดนึงนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ตอนนี้คือทำการแก้ไขที่เรียบร้อยนะครับผมก็น่าจะเป็นที่เน็ตด้วยแหละแบบ <laughs> นะครับผมโอเคก็วันนี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมอีเวนต์จี้เครื่องรางจี้ชิ้นนี้มีชื่อว่ารองเท้าโล่ดรอปนะครับผมรองเท้าโล่ดรอปก็คือ แม่งเอารองเท้าโล่ผสมกับการสร้างแลนด์มาร์คมาในตัวนะครับผมคือเป็นจี้ที่ถือว่าเออดีอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะไอ้นี่คือความสามารถมันจะแตกต่างจากรองเท้าโล่ปกตินะครับผมโอเคเราจะมาอ่านความสามารถพิเศษของรองเท้าโล่ดรอปคือแม่งก็คิดได้ไงรองเท้าโล่ดรอปที่จริงน่าจะเป็นรองเท้า รองเท้าเอ้ยรองเท้าโล่แลนด์มาร์กเนาะเอออันเนี้ยแม่งก็น่า สรรหาคิดชื่อจริงๆนะครับผมโอเคชอบมากเลย จี เอ็ม ไทยนี่สรรหาคิดชื่อคิดชื่อนะครับผม โอเคก็มาอ่านเอฟเฟกต์นะผมใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์กตัวเองโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์กและเคลื่อนย้ายเมื่อตกพื้นที่ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่สูงสุดสองขั้นด้วยกันนะครับผมก็เอ่อตรงนี้ผมจะไม่ทำการอ่านแล้วกันเนาะก็น่าจะแบบปกติทั่วไปเลยว่าได้นะครับผมโอเคแล้วคือเอ่อ โบกไคเซอร์อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็เรื่องจะเป็นอย่างนี้ไอ้จี้เครื่องรางตรงเนี้ยมันสามารถเล่นกับ มิเมียนได้เล่นกับเรนได้คือมันเล่นได้หลายตัวนะครับผมอันนี้แต่สิ่งที่ผมจะระบายระบายคือไอ้เรื่องยุนลังอ่ะคือ มึงต้องหาวิธีแก้ให้ให้กูหน่อยนะ จี เอ็ม คือยุนลังแม่งทำกูแบบประสาทแดกไม่พออ่ะคือแบบปวดหัวด้วยนะครับผมมันอย่างนี้แม่งเรียกตลอดเลยคือแบบกูโดนดีดปื้บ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 หมอกเวนอีกคือแบบ เจอหมอกนะ ปวดหัวคือปวดกระบาลตายเลยเอาจริงๆแค่เจอหมอกผมรู้สึกปวดกระบาลนะครับผมโอเคก็ ช่วยช่วยหน่อยแล้วกันนะโอเคนะครับก็วิธีการหาแน่นอนว่าให้ทำการสะสมนี่ครับผมชิ้นส่วนนะครับผมสะสมรองเท้า A บวกสองชิ้นสะสม A สามชิ้นด้วยกันเพื่อแลกเป็น S เครื่องกำหนดโล่สะสมเครื่องกำหนดโล่หนึ่งชิ้นเพื่อแลกตั๋วสุ่มแปดที่เครื่องสุดฮิตก็ถือว่า ไม่ใช่ของดีๆนะเอาจริงๆเรือผีก็ดีเออคือของดีถือว่า มีอยู่นะ เออ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับผม แล้วก็สะสม เอส สี่ เอส สอง ชิ้นเพื่อแลกแสง เอส สี่ ชิ้นก็เพื่อแลกเป็นรองเท้าโล่ดรอปนะครับผม โอเค ส่วนกิจกรรมการเล่นก็รู้สึกว่า อ่า ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผม ก็อีเวนต์เนี้ยมันจะเป็นแบบว่า คือจี้ข้างล่างอ่ะ มันเอารองเท้าโล่กับลงกับแลนด์มาร์คมาผสมกัน ก็ถามตามตรงนะ คือแบบมันเป็นอะไรที่ถือว่าเป็นจี้ meta ชิ้นหนึ่งเลยว่าได้นะครับผม แต่ว่ามันจะ ติดขัดเรื่องของการที่แบบว่ามันไม่สามารถวาร์ปภายในแถวได้ เออ มันติดแค่นี้แหละ แต่สามารถเลือกพื้นที่ไหนก็ได้ ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับผม ความสามารถมันเป็นคนละแบบกันด้วยไง เออ อันเนี้ยสำหรับใครที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับผม ก็ถ้า วันพรุ่งเนี้ยผมว่างนะ คือผมจะมาเล่นตัวนี้ด้วยไง จะเล่นบียอง แบบเป็นรองเท้าโล่เวอร์ชั่นแบบว่าเป็นเวอร์ชันของบียองอ่ะ อ่า เพราะว่ามันก็สามารถ คือความสามารถของรองเท้าโล่ มันก็จะเป็นแบบเดียวกันกับบียองเลยอ่า นี่จริงๆนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปในวันเนี้ยผมว่าน่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ มันไม่มีอะไรมากนะ คือจี้ชิ้นเนี่ยมันก็แบบถือว่า อ่า ถ้าเกิดใครจะทำก็ทำอ่ะ <laughs> เอาจริงๆนะครับผม มันไม่มีอะไรมาก ส่วนเรื่องของการเติม premium pass ผมพูดเลยว่าผมหยุดเติมเด็ดขาดอ่ะ ไม่เติมแล้วครับ เพราะว่ามันราคาผมจะบอกว่าแม่ง ถือว่าเหี้ย เอ้ย ถือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แม่ง ผมว่าผมต้องหยุดแล้วอะ ตอนแรกมัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ไง นี่มันขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คือแพงอะ <laughs> แพง สามสิบ บาท ผมก็ไม่เอานะครับผม โอเค ซึ่งคลิปในวันนี้ผมต้องทำการไปก่อนนะครับ ไว้เจอในกิน ไว้เจอกันในคลิปหน้า ซึ่งคลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิป demo อ่ะ อ่า ก็ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน่าจะได้ลงวันนี้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย